พ่อค้าขายเชียงครับ
จาก
ขายก๋วยเตี๋ยวพ่อครับ
จากร้านขายจากปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาแกะเฮียงต่อบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวบอกกับ เอฟ ซี ก่อนนี่
สวัสดีครับ
อ่า
คือเอาละครับผม
ขายขายขายก๋วยเตี๋ยวมันบ่
ขายก๋วยเตี๋ยวก็ พ่อได้ใจตลาดด้วยครับไงครับ
ต้าไปใจมึง
ก็เอายางไป
เฝ้าเฝ้า
ลวกแล้วก็
ตั้งรอดีๆก่อน ตั้งรอดีๆก่อนก่อนจะไปหอดลาด
เก็บยางแล้วก็ไปจ่ายตลาดครับ
แม่นบ่
ขายก๋วยเตี๋ยวต่อครับ
เก็บใจแท้นี่บ่อันบันไว้นี่บ่
ใจมือในบันอุโมงค์ครับ
ใกล้ๆ
ครับขายก๋วยเตี๋ยวก็ สำเร็จลงท่านนะครับ
ถ้วยจังหวัด
กำไรก็ได้น้ำยางไงล่ะ
อ๋อ
กำไรขายก๋วยเตี๋ยวก็มี มีแต่ลงทุนไปสู้มือสู้มือ เดี๋ยวก็ขาดทุนนะครับ ขายดีครับขายได้ขายผักโก้พี่
ไปพุ่นละไก่ เอาคุเอาเอาถุงยางเอาถุงน้ำไปใส่เลย ถุงหน่อยหนึ่ง ไว้อีดี
ตึงมาได้เลยครับ
มีวิธีเฮ็ดอยู่เอาถุงน้ำมานำ ถุงน้ำมานำ
มัดบ่อยนี่
เจ็บบ่ไปยังไปพาบ่ ฮะ ผู้ใดก็หัวยองเลยวะ ฮะ ผู้ใดหัวยองนี่
บ่
เออ มันบ่เอาบอกบอก
บ่จ้าบ่เนา
อ๋อ
โอ้ยย่านนี่ยัง
โอ้หลายโปรเลยไก่เนาะ เขียนโทษมาบ่ บ่ เบิ่งสกายเก็บเคียง หลังจากที่ บ่ได้ถ่ายตอนกรีดยางหลายมือแล้วบ่ได้ถ่ายกรีดยาง เออ นี่อย่ากดเล่นมากินย่ำขึ้นแล้วก็จะไปถ่ายกันเลย กินย่ำขึ้นไงถ่ายก็ไปถ่ายแล้วมันมีไฟเนาะ ตั้งกี่ขาดลงมาหรอวะ นอน ยังไปเซ่นี่ ทุ่งดำ ทุ่งดำมาใส่เลยโอ้ ลองได้มาดำเลย โอ้ก็ยางไปไกลแล้ววะ โอ้ โลเท่าไหร่ก่อนยี่สิบห้าบ่
ยี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าครับ
อ๋อกูถือก็วะ
นั่งคำข้างอยู่มือหลุยลงเราได้ยินราคาโอ้ยว่ะ
ลุยปุดดิ น้ำไหลสดๆแต่ว่ามีน้ำหึ
น้ำเลี้ยงมันหลายมันมีอยู่
แต่ได้ว่าใส่ใส่ได้อีกหลายปีอยู่เนาะ น้ำเลี้ยงหลายมั้ง
เบ็ด ไปใส่ ทุนน้ำนี่พี่ ผมขอโทษ
อ๋อมันคือมาหมด
เอามาหมดแล้วครับพี่พี่ครับ
โอ้ กินแรงมากเลย <laughs> เห็นไหม
รู้จักใช้คนลนนะเราอะ
จิตแรงมากเลย ราคาดีแต่ว่าจิตต้องปรับปรุง
นี่ว่ามาซื้อก้อนยางนะไม่ได้มาซื้อขี้ในร่ม
<laughs> โอ้แป๊บเดียวเตรียมพูดเลย สี่โลร้อยตัวนี้โอ้ มันบ่ สี่โลร้อยคิดง่ายได้เลยเนาะ พูนพูนกวาง บักไก่พี่บ้าถือว่าผู้เดียวหมดเลย ผู้จงไม่มูเลยถือถุงมากเลย แมงขี้หายเลย มันตอมเจ้าของมันตอมเสียวมัน ว่าให้กูแต่กูตอมกันหน้าที นั่นบักไก่ น้ำไหลลิงว่ะ
ฮะ แป๊บนึง
นี่เก็บก้อนนี่น้ำ นี่ก้อนจียางนี่ กวางนี่
เบียดดีป่ะ
ใส่ถุง ตีถุงให้มันเนี่ย โอ้ มันตากหลายมือมันเป็นสีเนาะไก่เนาะ
แห้งครับ
เห็นบ่ มันเป็นโจ๊กไงโอ้ยแห้งว่ะ เอาน้ำตีใส่พร้อมนะ เห็นบ่ แช่น้ำ ก้อนนี้งามอยู่ป่ะคุณ ก้อนใหญ่เนาะ เกี่ยวคอหรอบ่เนี่ย
บัวครับ
พอเกี่ยวไป
บัวครับ
บ่ อีกสามสี่มือไว้ดิ
ครับ เทิงท่ารถเกี่ยวนำครับ
อ๋อพอเกี่ยวช่วงนี้ยากกันเนาะ
ครับ
บ่ว่างวันนี้รถเกี่ยว วันหน้าว่ากันเก็บขี้ยางเลยเนาะเห็นบ่ หน้าตาร้อนๆบ่โอ้ มัดแล้ว <laughs> สีลาคนอีสานบ่ คนอีสานเฮามันนี่บ่ใส่บูดบ่ใหญ่ แม่น บ่ได้เข้าภัตตาคารแม่นนอนอยู่ทุ่งนาค่อยเข้ากับเกียร์มันก็แซ่บเนาะ เห็นบ่
จี่หอยครับ
อ้วนเด้อล่ะ หาหอยสลีอยู่จี้กับเขาวตามเจ้าแล้วเนาะเห็นบ่
ครับ ปลา
บ่ได้ใส่ซ้อนซ่อมซ้อนดากยังยาก
โอ้โปะอยู่
ว่าซั่น อันนี้ยังยังก็ซ้อนซ่อมยังก็ซ้อนกลางโอ้ยยุ่งยาก
เกี่ยวขอตา
ยางจ้า
อะไรนะ เป็นคนก็เจ้าเหยียดคนอีสานเนาะโอ้จักสิว่าจังไดเนาะ ออกเข้าวุ่นๆอยู่ คนอีสานจังซั่นจังซี่โอ้ ปอวันจินว่านี่ได้ยินบ่
นะครับ
ปอวันจิน
คนให้ฟังครับ
เออ
คนนอนหน้า
พูดแล้วคนอีสานพิษพองบอกว่าซั่น <laughs> นักโกกพองว่าซั่นนี่ผมจินว่า
โอ้คนอีสานผมไม่ใช่เพียงก็ได้กินซูชิกับผักทุเรียนพุ่นเด้อ
คนแล้วสูบยาฝรั่งพร้อม
เฮ้ยครับครับ
บางหน้าว่าซั่นบ่แล้วกันดานตะไหน <laughs> แต่ว่าสูบยาฝรั่งเนาะไอ้สูบน้ำมันบ่ ฮะ
มันโง่มาสูบเจ้าคนครับ
บ่มีแต่มึงผู้เดียวตัวซัวนำกูบ่นี่
บ่เป็นซัวครับ
<laughs> แต่ว่านิสัยบ่ดีคือหมู่บ่
เอาเอาทางไหนก่อน
ขึ้นไปนี่ละ
เอา คือเก่าแหละ เป็นได้พิเศษนะ ฮะ ลองฟังยังมา
แม่น
เราก็จะเอาขึ้นนี่ก่อนฟ้าสัน
ว่าใส่เลี้ยเลี้ยสามเที่ยวบ่แม่นบ่ บ่ไกล <coughs>
โอ้ยังตกตาย
บ่แล้วสูบบ่ยา
นะครับ
สูบบ่ยา
ถูกครับเดี๋ยวครับ
โอ้ย จะได้ตามให้บ่ให้มันสูบหรอกตามให้มันบ่ตามเอาเนาะ มึงทำเอาบ่ มึงทำเอาก็บ่ตามเอา
เฮ้ยถามเนาะ
ฮะ
ถามเลยครับ
ฮะ
จะถึงเวลาสิครับมือเปลี่ยนครับตัวนี้
บ่โอ้สิถามอยู่บ่แต่ว่าขึ้นไปบ่
ถามอยู่ครับ โว้ยก็จะเห็นหน้าแล้วครับ
<laughs>
บ่ได้ขึ้นหน้าแล้วมันแล่นขึ้นสมองเองเลยนะครับ
เห็นหน้า มาแล้วบ่
หาเทียมยับปากเอาเนาะ
ขี้เอ้ย มันก็บอกคักเนาะ
โว้มันมวนที่ว่า
ปันบ่เกี่ยวหลายปันบ่เกี่ยวหลายซั่นดอก พันยาเส้นแม่นพันยาเส้นแม่พันบ่เป็นได้ซุมื้อว่ายันลงกุดมันนั่นเนาะ ภาคเอ้ยลืมสาดของกันเอาซั่นเนาะหัวว่าซั่นเนาะ ไทยก็จะก็จะแห้วแหมพันบ่เป็นเด้อ โอ้ย ไปแลกเงินเงินเหรียญบาทบ่เอาเด้ คันนับว่าซั่นโอ้แบบเพิ่นจะกินเหล้านะเงินกระพึกแกซะเฮาแหมเอาเอาเอา
สอก สอกจนตาขาดดิครับ
ซอก ถาดนั้นจะหมดย้อนมันเนาะ เงินกระพึกแกเอาซั่นเนาะโอ้บักเขียวอ่ะ
เห็นว่าขันนับดิครับ
เออสมมุติมันคันนับ
เฮ้ยเขาจะไปกึบนี่โอ้ย
แกเอาซอยพร้อม
มันนี่เก็บเงินครับมันเก็บเงิน
นะ
มันนี่เก็บเงินครับ
ที่มันยังไง
บ่ได้เก็บยาครับเก็บเงินครับมัน เก็บเงินทิปไปแล้วเอาเงินของแท้ครับ
นี่
นี่เงินทิปครับเนี่ย
ของแท้ดิ เอาไปในขนาดมานี่
บับอยู่ห่างยังไงบ่